สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องเกิดใหม่มาเพื่อร้าย เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ 66 จิงเหวินซานควบม้าอย่างรวดเร็ว ถึงแม้จะเสียเวลากับจิงฝานอยู่เป็นนาน แต่ก็ยังตามทันได้อย่างไม่น่าเชื่อ เฉินลู่หมิงนำทัพที่พ่ายแพ้บาดเจ็บหลบหนีอย่างลุกลน มีคนตกขบวนอยู่ตลอดทาง จิงเหวินซานรู้สึกว่าชัยชนะอยู่แค่เอื้อมแล้ว วันนี้ขอแค่เขาเอาหัวเฉินลู่หมิงมาได้ เขาก็มีทางพลิกกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง หลายวันมานี้เขาต้องอยู่อย่างข่มกลั้น คนตระกูลจิงทุกคนรู้สึกว่าเขาเป็นคนพาภัยร้ายนี้เข้ามา แม้กระทั่งคนที่มีตำแหน่งต้อยต่ำก็สามารถเหยียบข้ามหัวเขาไปได้แล้ว ตอนนี้มีโอกาสให้พลิกกลับมายิ่งใหญ่ได้ เขาจะปล่อยไปได้อย่างไร ไม่ช้าก็เร็วเขาต้องเหยียบพวกจิงเหวินเหอ ทั้งบ้านนั้นให้จมอยู่ใต้เท้าให้ได้ คนตระกูลจิงค่อยๆ ไล่เข้าไปใกล้พวกคนตระกูลเฉินที่อยู่ท้ายแถว จิงเหวินซานตะโกนดังลั่นว่า ฆ่ามันให้หมด ท่าทางร่อแร่ใกล้ตายของศัตรูทำให้พวกเขาตื่นเต้นกันอย่างที่สุด คนตระกูลจิงภายใต้เสียงร้องตะโกนปลุกใจของจิงเหวินซานจึงทำให้ในหัว มีแต่คำว่าสังหารไปทั่วทั้งสี่ทิศ บุกเข้าไปบุกเข้าไป แต่ทว่าหลังจากที่จัดการคนตระกูลเฉิน ที่อยู่ท้ายขบวนพวกนั้นเสร็จ สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปทันใด เฉินลู่หมิงควบม้าหันกล ฮับมา ไม่หนีแต่กลับบุกประชิดเข้ามา การหันหลังกลับกระทันหันเช่นนี้ทำให้คนตระกูลจิงต่างตกตะลึงยิ่ง คงไม่ใช่เพราะคิดว่าตัวเองหนีไม่รอดแล้ว จึงตัดสินใจหันกลับมาลุยให้เต็มที่หรอกกระมัง แต่ทว่ารอยยิ้มที่ปิดไม่มิดบนใบหน้าของเฉินลู่หมิง กลับทำให้หัวใจของจิงเหวินซานสั่นสะท้าน แต่เขาก็สนใจอะไรมากไม่ได้ คนตระกูลเฉินเมื่อครู่ยังมีท่าทีอ่อนล้าหมดแรงอยู่ แต่ตอนนี้กลับดูมีชีวิตชีวาเสียยิ่งกว่าคนตระกูลจิงเสียอีก แต่ละกระบวนท่าล้วนไร้กาจดวงตาทั้งคู่เปล่งประกาย และในขณะที่จิงเหวินซานกำลังโอบกอดความคาดเดา และปลอบใจตัวเองอยู่ว่า ไม่แน่อีกฝ่ายอาจจะเป็นคนใกล้ตาย ที่กำลังพยายามตะเกียกตะกายอย่างเต็มที่ก็ได้นั้น สถานการณ์กลับเปลี่ยนไปในทางที่เขา ไม่อยากให้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว คนกลุ่มใหญ่กำลังพุ่งมาจากที่ไกลๆ เสียงฝีเท้าดังสนั่นจนพื้นดินเหมือนจะสั่นสะเทือนไปด้วย สีหน้าของจิงเหวินซานเปลี่ยนไปทันที มือที่จับกระบี่อยู่ถึงกับสั่นสะท้าน ตะโกนอย่างตะกุกตะกักว่า นี่มันอะไรกัน คนพวกนี้เป็นผู้ใด คนพวกนี้เป็นผู้ใดกันแน่ ในขณะที่จิงเหวินซานกำลังสิ้นหวังอยู่นั่นเอง จิงฝานก็พูดราวกับตีหัวเขาเข้าอย่างจังทะ นี่หนึ่ง ท่านลุงใหญ่โปรดวางใจ พวกเขาไม่ใช่คนของเราแน่ จิงเหวินซานหน้าเขียวปากสั่น เจ้า เจ้า เจ้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วหรือ จิงฝานไม่แม้แต่จะมองเขาแล้วยกกระบี่ พุ่งขึ้นหน้าไปทันทีด้วยท่าทางหมดจดสง่างาม จิงเหวินซานฝืนตามขึ้นไป ระเบิดความโกรธว่า เจ้าทำเช่นนี้เป็นการเอาชีวิต ของคนตระกูลจิงมาล้อเล่นกันชัดๆ จิงฝานหยุดทันใดแล้วหันศีรษะมามองเขา รอบข้างเกิดการสังหารกันดังสะเทือนเลือนลั่น แต่เขาก็หาได้สนใจไม่ จิงเหวินซานทางหนึ่งป้องกันกระบี่ที่พุ่งมาจากทั้งสี่ทิศ อีกทางก็ตะโกนด่าด้วยความโกรธว่าคนพวกนี้มันบ้าชัดๆ และในตอนที่จิงเหวินซานกำลังหวาดกลัวอยู่นั่นเอง กลับเห็นจิงฝานยกริมฝีปากยิ้มอย่างโอหัง ท่านลุงใหญ่ หาใช่ข้าที่เอาชีวิตคนตระกูลจิงมาล้อเล่นไม่ เป็นท่านต่างหากที่ไม่ฟังคำทัดทาน บุกตะลุยมาด้วยความคิดของตน ทั้งที่ข้าโน้มน้าวท่านแล้ว ในที่สุดจิงเหวินซานก็ถือกระบี่ไม่อยู่แล้ว ในตอนที่กำลังลุกลี้ลุกลนอยู่นั่นเอง ก็ถูกคนกรีดผ่านด้านหลังไปหนึ่งกระบี่ ยังดีที่ข้างกายมีคนคอยคุ้มกันเขาอยู่ มิเช่นนั้นคงต้องจบชีวิตลงท่ามกลาง ดงดาบดงกระบี่ที่ไม่มีตานี้แล้ว รู้สึกหนาวเย็นจับใจ แต่จิงเหว นินซานกลับไม่รู้สึกถึงอันตรายใดๆอีกแล้ว ตอนนี้ในใจมีแต่ความลนลานตื่นตะลึงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อาวหรานมองเห็นแต่ไกลว่าสองคนนี้ไม่รู้ว่าพูดอะไรกัน คนหนึ่งมีรอยยิ้ม ส่วนอีกคนสีหน้าดำคล้ำเหมือนสีดิน เขาไม่มีเวลาไปสนใจอย่างอื่นจึงรีบพุ่งเข้าไปทันที แล้วใช้กระบี่ป้องกันกระบี่ที่พุ่งเข้าใส่จิงฝาน อาวหรานด่าว่า เจ้านิ่งงันโง่งมทำอะไร ไม่ดูบ้างว่าหรือที่นี่คือที่ใด ถึงได้ยืนเป็นเป้าล่อ จิงฝานหันศีรษะมาแล้วปรีตามองเขาไปเล็กน้อย ข้ารับมือได้ อาวหรานกรอกตาอย่างรังเกียจ ด่าว่าอย่างงึมงำว่า ดาบของเขาแทบจะพาดอยู่บนคอเจ้าแล้ว เจ้ายังไม่ขยับสักนิด รับมือได้กับผีน่าสิ น่าเสียดายที่สถานการณ์ไม่อำนวยให้จิงฝาน ฟังเขาพูดได้ถนัดแล้วตอบกลับไปได้อีก จิงจือกับเหยียนเฟิงเกิดที่รีบตามมาก็มีสีหน้าร้อนใจยิ่ง คนมากมายราวกับคลื่นถาโถมเข้ามาไม่หยุด แค่นี้ก็ทำให้พวกเขาหวาดกลัวแล้ว จิงจือขมวดคิ้วพูดว่า ตระกูลเฉินเอาคนมากขนาดนี้มาจากไหนกัน แล้วโผล่มาจากที่ใด กระบี่ของจิงฝานเสียบไปที่คอของคนด้านข้าง แล้วดึงกระบี่ออกโดยไม่แม้แต่จะมองสักนิด คนผู้นั้นร่างกระตุกแล้วล้มลงบนพื้น จิงฝานจึงค่อยๆ ตอบอย่า งังชาว่า ใครรู้ อาวหรานฟาดฟันจนปวดแขน หลายวันมานี้เขาเริ่มคุ้นชินกับโลกใบนี้ได้อย่างเต็มร้อยแล้ว เมื่อก่อนได้แต่หลับตาฟาดฟัน แต่ตอนนี้ทำได้ถึงขั้นลืมตาตะโกนว่าฆ่ามันแล้ว เขาเชือดคนผู้หนึ่งราวกับเชือดลูกไก่ก็ไม่ปาน ทางหนึ่งเหนื่อยหอบ อีกทางก็ตอบว่า ยังจะมีผู้ใดอีก นอกจากตระกูลทางแล้วยังจะมีผู้ใดอีก เหยียนเฟิงเกอคุ้มครองอยู่ข้างกายอาวหราน คนมากเกินไปจึงรับมือได้ลำบาก แม้แต่จิงจือที่ชอบตีรันฟันแทงก็ยังรับมือไม่ไหว คนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ร้องออกมาอย่างเหน็ดเหนื่อยว่า ทำอย่างไรดี วันนี้จะต้องตายอยู่ที่นี่แล้วหรือ อาวหรานหันศีรษะมองดูทั้งสี่ทิศ แม้แต่พวกเขายังรับมือลำบาก ไม่ต้องพูดถึงลูกหลานคนอื่นๆ ของตระกูลจิงเลย โชคดีที่คนตระกูลจิงเองก็ไม่ได้โง่งม รู้ว่าอยู่กับพวกจิงฝานถึงจะมีโอกาสรอดมากกว่า ทุกคนค่อยๆรวมตัวเข้าด้วยกัน แม้แต่จิงเหวินซานเองหลังจากที่โดนเข้าไปหนึ่งแผล ก็มีท่าทางหวาดกลัวอย่างชัดเจน แอบอยู่ด้านหลังจิงฝานอย่างน่าสมเพชไม่มีท่าทีที่ผู้อาวุโสควรมีแม้แต่น้อย อาวหรานหลบกระบี่หนึ่งที่ฟันเข้ามา จะรอความตายอยู่ที่นี่ไม่ได้ ต้องสังหารเปิดทางออก ก็ไป จิงเหวินซานกลายเป็นเต่าหดหัวอยู่หลังผู้อื่น แต่ปากก็ยังตะโกนว่า เจ้าพูดเหมือนง่าย หากสามารถสังหารเปิดทางออกไปได้จริง ผู้ใดจะมารอความตายอยู่ที่นี่ ตอนนี้พวกเราถูกล้อมไว้แผ่วเบาขนาดนี้ ยังจะมีทางรอดอะไรอีก จิงฝานพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาเหี้ยมเกรียมว่า หุบปาก เวลานี้แล้วยังจะเพิ่มความฮึกเหิมให้ฝ่ายตรงข้าม ทำลายความกล้าหาญฝั่งตัวเองอีก ไม่เห็นหรือว่าบรรดาลูกหลานตระกูลจิง ไร้เรี่ยวแรงกายใจไปหมดแล้ว เหยียนเฟิงเกอถามจิงฝานอย่างสงบว่า จะออกไปทางใด จิงฝานมองไปทางเฉินลู่หมิง ไม่พูดแต่แฝงเจตนาชัดเจน ทุกคนต่างเข้าใจ เพื่อปิดทางหนีของพวกเขา ตระกูลเฉินจึงให้คนจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งไปทางที่พวกเขามา ส่วนเฉินลู่หมิงนั้นยืนอยู่ที่เดิมเพื่อมองดูผลลัพธ์ จากกลยุทธ์แซงปล่อยเพื่อจับของเขาด้วยแววตายินดีปรีดา กลยุทธ์แซงปล่อยเพื่อจับ เป็นกลยุทธ์หนึ่งในการทำศึก คือหลอกให้อีกฝ่ายตายใจก่อนแล้วค่อยจัดการ ยิ้มจนหุบไม่ลง จิงฝานกับเหยียนเฟิงเกอสบตากันทีหนึ่ง แล้วจึงสั่งทุกคนว่า ตามข้ามา โดยไม่สนว่าผู้อื่นจะตอบรับหรือไม่ อย่างไรเสียแค่คนข้างกายไม่กี่คนนี้ได้ยินก็พอแล้ว ทุกคนรีบพยักหน้าแล้วเตรียมพร อ้อมสะสมพลัง จากนั้นจิงฝานก็เปลี่ยนวิธีสู้อย่างกระทันหัน เพลงกระบี่และท่าทางจากสบายๆ กลายเป็นเหี้ยมโหดขึ้นหลายส่วน คนตระกูลเฉินที่ตามไล่ฆ่า บีบให้คนตระกูลจิงถอยร่นลงไปเรื่อยๆ อดพากันแย้มยิ้มยินดีออกมาไม่ได้ หารู้ไม่ว่าคนตระกูลจิงก็แค่ตั้งใจ ถอยหลังไปทางนี้อยู่แล้วเท่านั้น ตอนที่เข้าใกล้เฉินลู่หมิงได้นั้น เหยียนเฟิงเกอร์กับจิงฝานก็ระเบิดพลังขึ้นทันที ร่างกายที่รวดเร็วดุจสายฟ้าพุ่งไปยังเฉินลู่หมิงราวกับลูกธนู คนตระกูลเฉินต่างอึ้งไปจนดึงสติกลับมาไม่ทัน คนที่ติดตามอยู่ข้างกายเฉินลู่หมิงสู้จิงฝาน กับเหยียนเฟิงเกอไม่ได้แม้แต่น้อย ยังไม่ทันได้ตอบสนองอะไรก็ร่วงลงไปกองกับพื้นแล้ว ส่วนเฉินลู่หมิงนั้นตกอยู่ในมือจิงฝานเรียบร้อยแล้ว กระบี่ในมือของทุกคนชะงักไปในทันใด ภายใต้เสียงตะโกนที่แฝงความสั่นสะท้านของเฉินลู่หมิง คนตระกูลอื่นที่ปะปนอยู่ในกลุ่มคนตระกูลเฉิน ชัดเจนว่าไม่อยากหยุดมือ แต่ทว่าเมื่อคิดโจมตีอีกก็ถูกคนตระกูลเฉินขวางไว้ อย่างไรเสียตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่อยากสูญเสีย ผู้อาวุโสของตระกูลที่ค่อนข้างปราดเปรื่องผู้นี้ไป เมื่อจับตัวเฉินลู่หมิงไว้ได้ ตระกูลจิ่งจึงได้รับโอกาสรอดพ้น ภายใต้การนำของจิก ง่งฝานและเหยียนเฟิงเกอ ทุกคนต่างถอยออกไปด้านข้างพร้อมตั้งท่าป้องกัน อย่างไรเสียนี่ก็เป็นเขตอิทธิพลของตระกูลจิ่ง ทุกคนล้วนคุ้นเคยกับเส้นทางดี คนตระกูลเฉินทั้งหมดคิดอยากจะตามติดทุกฝีก้าว แต่จิงฝานอนุญาตให้พวกเขาตามมาได้แค่100 คน เพื่อให้พวกเขาสามารถปกป้องเจ้านายของตนได้ และไม่ทำให้คนตระกูลจิงรู้สึกถูกคุกคาม นับว่ามีประโยชน์ยุติธรรมต่อทั้งสองฝ่ายยิ่ง เมื่อเฉินลู่หมิงพยักหน้ายอมรับติดต่อกัน คนตระกูลเฉินจึงยอมรับด้วย ศึกครั้งนี้จึงจบลงตรงที่พวกจิงฝานทิ้งเฉินลู่หมิง ไว้กลางทางระหว่างเดินทางกลับ นี่จึงเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่ตระกูลจิง และตระกูลเฉินเปิดศึกกันมาแล้วตระกูลจิงเป็นฝ่ายแพ้ บาดเจ็บล้มตายเกินครึ่ง สุดท้ายก็ต้องถอยหนีอย่างร้อนรน ในบรรดาคนทั้งหมดก็มีเพียงจิงฝาน กับเหยียนเฟิงเกิดที่ค่อนข้างสบายดี ส่วนผู้อื่นล้วนมีบาดแผลมากบ้างน้อยบ้าง ถึงแม้จิงเซียงจะรู้แล้วว่าพวกเขาพ่ายแพ้ แต่เมื่อพวกเขากลับมาแล้วเห็นแผล บนตัวพวกเขาก็อดสงสารจนน้ำตาไหลไม่ได้ จิงเว่ยหวาอายุปูนนี้แล้ว เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ไท่ซือ เก้าอี้ไท่ซือ เป็นเก้าอี้ไม้แบบโบราณ ทรวงอกกระเพื่อมขึ้นลง ชาถ้วยที่สองที่ผู้ติดตามรินไห ห่อ ถูกเขาปัดทิ้งแตกกระจายลงบนพื้น ชี้นิ้วด่าจิงเหวินซานเสียงสั่นว่า เจ้าอายุเท่าไรแล้ว หา เจ้าอายุเท่าไรแล้ว ถึงข้าไม่คาดหวังให้เจ้านำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตระกูลจิง แต่ก็ไม่ได้หวังให้เจ้าโง่ถึงขนาด ทำให้ตระกูลจิงต้องตกอยู่ในอันตราย ลูกหลานมากมายถึงเพียงนั้น มีเด็กอายุน้อยตั้งเท่าไหร่ พวกเขาเพิ่งจะอายุเท่าไหร่ พวกเขาเพิ่งจะอายุเท่าไหร่กัน หา สุดท้ายก็ถูกความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ผลประโยชน์ ของเจ้าทำให้ต้องตาย เจ้าไม่รู้สึกปวดใจบ้างหรือ จิงเหวินซานที่อายุปูนนี้แล้วถูกด่าว่าท่ามกลางสายตา ของทุกคนก็ไม่กล้าพูดแม้แต่คำเดียว จิงเว่ยหวายังคงโกรธเกรี้ยวอย่างที่สุด ไหนเจ้าลองพูดมาสิ ตระกูลเราหลบเร้นจากโลกภายนอกมาตลอด แต่เจ้ากลับคิดจะจัดงานขึ้นมา ผลสุดท้ายเป็นอย่างไร ตอนนี้มาถึงขั้นนี้แล้ว ก่อนหน้านี้ที่ผู้สืบทอดของเฉินหวาง ทั้งสองตระกูลตายทำให้มีภัยมาถึงตระกูล ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ข้าก็ว่าจะไม่พูดอะไรแล้ว มาตอนนี้เจ้ายังคิดจะทำอันใดอีก ต้องให้ตระกูลข้ามอดม้วยไปสิ้นเจ้า ถึงจะพอใจใช่หรือไม่ ประโยคนี้ช่างรุนแรงจริงๆ จิงเหวินซานไม่อยากแบกรับโทษนี้ไว้ จึงรีบร้องห่มร้องไห้แล้วพูดว่า ท่านผู้อาวุโสเฒ่า ท่านพูดเช่นนี้จะให้ข้าอยู่ในตระกูลจิงต่อไปได้อย่างไร ข้าก็แค่คิดอยากจะทำอะไรเพื่อตระกูลจิงบ้าง ช่วงนี้ข้าทุกข์ทรมานอยู่ทุกวัน นอนไม่หลับทั้งคืน วันนี้ในที่สุดก็คิดว่ามีโอกาสทำความดีชดใช้ความผิด แล้วจึงได้กระตือรือร้นถึงเพียงนั้น ข้าแค่คิดจะทำเพื่อตระกูลจิง หากจับเฉินลู่หมิงได้ ตระกูลเฉินก็ต้องขาดแม่ทัพที่มีความสามารถไปคนหนึ่งแล้ว แล้วผลเป็นอย่างไร จิงเหวินซานสั่นสถานไม่กล้าพูด จิงเว่ยหวาตบโต๊ะ ตะโกนออกมาว่า ข้าถามเจ้าว่าแล้วผลเป็นอย่างไร หา ทำร้ายคนไปมากถึงเพียงนี้ จิงเหวินซาน ข้าจะบอกให้ ถึงเจ้าตายเป็นหมื่นครั้งก็ยังชดใช้ไม่หมด หลังจากนั้นจิงเหวินซานก็ถูกต้องโทษให้บวช100 ครั้ง และให้คุกเข่าอยู่ในห้องโถงบรรพชนเป็นเวลา3 เดือน เป็นการลงโทษสำหรับความผิด เพื่อปลอบโยนลูกหลานตระกูลจิงทุกคนที่ต้องสละชีวิต แต่เพราะสถานการณ์คับขันในยาม นี้ ซึ่งเป็นเวลาที่ต้องการคนจำนวนมาก จิงเว่ยหวาจึงพยายามข่มความโกรธจนแทบอยากจะฆ่าคนลง แล้วยืดการลงโทษออกไปหลังเสร็จศึก และยังริบตำแหน่งผู้บัญชาการของจิงเหวินซานไปอีก ตอนนี้เขาก็เหมือนลูกหลานในตระกูลธรรมดาธรรมดาผู้หนึ่ง หาได้มีอำนาจใดๆ ไม่ วันนั้นทุกคนประชุมกันจนดึกดื่น ถึงออกจากกระโจมของจิงเว่ยหวามาได้ ส่วนจิงฝานนั้นยังพักผ่อนไม่ได้ เขายังต้องไปสืบข่าวคราวของฝ่ายศัตรูอีก กองกำลังสนับสนุนมากถึงเพียงนี้ทำให้คนในตระกูลจิง ทุกคนล้วนไม่สบายใจยิ่งนัก เมื่อออกมาจากกระโจม จิงเหวินซานก็เข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันมองจิงฝาน สายตาเหี้ยมเกรียมราวกับจะสับเขา เป็นหมื่นเป็นพันชิ้นก็ไม่ปาน จิงฝาน เจ้าเสียสติไปแล้วใช่หรือไม่ เจ้าต้องการจะทำร้ายข้าจนถึงที่สุดใช่หรือไม่ จิงฝานชะงักเท้าไปเล็กน้อยแล้วหันศีรษะไปมองลุงใหญ่ ของตนที่หน้าซีกหนึ่งยังคงแอบซ่อนอยู่ในความมืด สายตาเหี้ยมเกรียม เขายิ้มน้อยๆแล้วพูดว่า ท่านลุงใหญ่ ท่านชินกับการโยนความผิดของตัวเองไปให้ผู้อื่นหรือ จิงเหวินซานเดินบี้เข้ามาใกล้จิงฝาน แล้วพูดอย่างเกรี้ยวกราดว่า เหตุใดเจ้าถึงไม่พูดให้ชัดเจนว่าพวกเขาเตรียมการไว้แล้ว หากเจ้าพูด แน่นอนว่าข้าก็จะไม่ไล่ตามไป สีหน้าของจิงฝานเย็นชาและเรียบเฉย พูดเย้ยหยันว่า ท่านลุงใหญ่นี่ช่างน่าขันเสียจริง ความสามารถในการวิเคราะห์แค่นี้ก็ไม่มีหรือ เฉินลู่หมิงไร้กาจถึงเพียงนั้น จะพ่ายแพ้เร็วขนาดนั้นได้อย่างไร อีกอย่างเฉินลู่หมิงแพ้ไปตั้งหลายครั้งแล้ว อย่างไรก็คงเจ็บแล้วจำบ้าง คงไม่วิ่งมาเพื่อรนหาที่ตายเฉยๆหรอกกระมัง จิงเหวินซานโกรธจนเนื้อบนใบหน้าสั่นไหว เจ้ารู้ทั้งหมด แต่กลับเห็นด้วยให้ข้าไล่ตามไป อย่างนี้ไม่เรียกว่าคิดทำร้ายข้าแล้วจะเรียกว่าอะไร เจ้าต่างหากที่เป็นตัวการกระทำผิด ท่านลุงใหญ่กลับดำเป็นขาวอีกแล้ว จิงฝานทำท่าทางเหมือนปลง ถอนหายใจแล้วพูดอีกว่า เมื่อเช้าตอนที่ปะทะกับตระกูลเฉิน ข้าก็พูดอย่างชัดเจนแล้ว เป็นท่านลุงใหญ่เองที่ไม่ฟังคำเตือน ท่านลุงใหญ่อายุปูนนี้แล้ว สมองไม่ดีใช้การไม่ได้ก็ช่างเถอะ แต่เหตุใดยังทำตัวไร้เหตุผลราวกับเด็ก3 ขวบเช่นนี้เล่า เจ้า จิงเหวินซานโกรธจนพูดติดอ่าง จิงฝานถอยหลังออกมาก้าวหนึ่ง สีหัก น้ากลับมาเย็นชาไร้ความรู้สึกเช่นเดิม ท่านลุงใหญ่ ตัวท่านนั้นไม่มีผู้ใดหยุดได้แล้ว ท่านทั้งเห็นแก่ตัว และโมบโลภมาก คิดแต่เรื่องสกปรก แล้วยังคิดอีกว่าทุกคนเป็นเหมือนกับท่าน คำพูดของข้า ท่านคงฟังไม่เข้าหัวหรอก จิงเหวินซานหอบหายใจราวกับบัว เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนข้า ผู้ใดใช้ให้เจ้ามาพูดจาเช่นนี้กับผู้อาวุโส คัมภีร์คุณธรรมที่เจ้าอ่านไม่ได้เข้าไปในหัวเจ้าเลยใช่หรือไม่ เจ้า ท่านลุงใหญ่ จู่ๆจิงฝานก็ขัดบทเขาขึ้นมา ต่อให้ให้โอกาสท่านมีชีวิตใหม่อีกครั้ง ท่านก็ยังคงเป็นเช่นนี้ หากคนผู้หนึ่งคิดจะเดินสู่ทางตายให้ได้ ผู้ใดก็ช่วยท่านไม่ได้ หวังว่าครั้งนี้ท่านจะมีชีวิตยืนยาวขึ้นอีกสักหน่อย จิงเหวินซานแผ่นหลังเย็นเฉียบ เจ้า คำพูดนี้ของเจ้าหมายความเช่นไร อะไร ที่เรียกว่าครั้งนี้ จิงฝานหันกายจากไปแล้ว ไม่ได้สนใจเขาอีก ครั้งนี้จิงฝานพาไปแค่เหยียนเฟิงเกอ ทั้งสองแฝงตัวไปกับความมืดยามค่ำคืน เพื่อเข้าใกล้บริเวณเขตตระกูลเฉิน ครั้งนี้ชัดเจนว่าไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ผู้คุ้มกันรอบตระกูลเฉินมีมากกว่าครั้งก่อนหลายเท่าตัวนัก เมื่อมองเข้าไปด้านในก็ยังมีคนมากมาย ดึกขนาดนี้แล้วยังไม่หลับไม่นอนก่อ อันอีก ทั้งสองหามุมมืดที่คนมองไม่เห็น จัดการไปสองสามคนแล้วจึงลอบเข้าไป ชัดเจนว่าคนกลุ่มนี้เพิ่งมา ยังไม่ได้จัดสรรพื้นที่ให้ดีจึงเดินมั่วซั่วไปทั่ว ทั้งยังแต่งกายไม่เหมือนกันอีก สำเนียงการพูดก็เหมือนจะแตกต่างกันด้วย ต่อให้เป็นเมื่อก่อนก็ยังยากจะเข้าไปยังที่พัก ของพวกคนสำคัญเช่นเฉินเคอ คนพวกนี้เมื่อถึงเวลารักชีวิตขึ้นมาแล้วกลับฉลาดยิ่ง นับประสาอะไรกับวันนี้ นับว่ายากลำบากไปทุกย่างก้าวสำหรับคนทั้งสองแล้ว แค่มีลมพัดใบไม้ไหวเพียงนิดเดียวก็อาจมีคนมองได้ เมื่อหาต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีกิ่งก้านหนาแน่นอุดมสมบูรณ์ เจออย่างยากลำบากก็พากันหลบอยู่ด้านบน มองจากที่ไกลๆ ก็เห็นแต่หัวคนเดินขนของเข้าออกกระโจมไปมา เสียงดังมากแต่ไม่รู้ว่าพูดอะไรกัน สถานการณ์เช่นนี้ชัดเจนว่าไม่อาจเข้าไปได้แล้ว เหยียนเฟิงเกอร์กับจิงฝานสบตากัน ที่หนึ่งแล้วจึงกลับไปทางเดิม ส่วนกระโจมของเฉินเคอในตอนนี้นั้นคลึกครื้นเป็นอย่างยิ่ง แสงไฟสว่างไสว กลิ่นเหล้าเคล้าอาหารหอมอบอวลไปทั่ว เฉินเคอนั่งอยู่บนที่นั่งหลัก ส่วนฝั่งซ้ายขวามีพวกผู้อาวุโสเช่นเฉินลู่หมิงนั่งกันอยู่ หากพวกจิงฝานยังอยู่ที่นี่ก็ต้องจำพวกเขาได้ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ทั้งสองฝ่ายต่างประมือกันบ่อยครั้ง จึงล้วนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี แต่ทว่านอกจากคนหน้าคุ้นพวกนี้ แล้วยังมีคนหน้าตาไม่คุ้นอีกหลายคน พวกเขาแต่งกายแตกต่างกัน สีหน้าก็ต่างกันไป ต่างฝ่ายต่างพูดกันอย่างเกรงอกเกรงใจ ชัดเจนว่าคงเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน เฉินเคยยกจอกสุราแล้วแย้มยิ้มคารวะไปยังทุกคน เมื่อวานค่อนข้างรีบร้อน จึงยังไม่ทันได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับทุกท่าน พอดีวันนี้ได้รับความช่วยเหลือจากทุกท่าน จึงสามารถไล่ตีเจ้าพวกตระกูลจิง นั่นกลับไปได้ราวกับลูกหมาตกน้ำทำให้ตระกูลเฉินของข้าได้มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นเสียที ผู้น้อยแซ่เฉินจึงขอตระหนี่สักนิด จัดงานเลี้ยงต้อนรับและฉลองชัยขึ้นในครั้งเดียวเลย นับเป็นเรื่องดีทั้งคู่ หวังว่าพวกเราจะร่วมมือกันอย่างมีความสุขต่อไปในอนาคต ผู้อาวุโสคนอื่นๆ ของตระกูลเฉินเองก็พากันยกจอกในฐานะเจ้าภาพ ท่าทางค่อนข้างกระตือรือร้นมีไมตรี แต่พวกคนแปลกหน้าเหล่านั้นดวงตากลับไร้แววแย้มยิ้ม คารวะกลับไปอย่างเกรงใจ ผู้นำตระกูลเฉินอย่าได้เกรงใจไป พวกข้าก็แค่ทำตามคำสั่ง แลกเปลี่ยนกันอย่างยุติธรรมเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องกล่าวขอบคุณ ตัวเองกระตือรือร้นทำดีกับผู้อื่น แต่ผู้อื่นกลับไม่แยแส เฉินเคอจึงหัวเราะอย่างกระอักกระอ่วนออกมาสองที ในใจแอบด่าว่า เจ้าพวกตระกูลเล็กๆ นี่ ถ้าไม่ใช่เพราะตอนนี้ยังต้องใช้งานพวกเขา จะถึงตาพวกเขาวางท่าอยู่ต่อหน้าเขาได้อย่างไร หากเป็นเวลาปกติก็ไม่คิดจะใช้ตาแลพวกเขาด้วยซ้ำ ไม่รอให้เฉินเคอด่าในใจจบ กลับเห็นหนึ่งคนในกลุ่มที่ถักเปียเต็มหัว หัวเราะอย่างเย็นชาขึ้น วันนี้เดิมทีควรจับพวกตระกูลจิ่งนั่นเอาไว้ให้หมด สุดท้ายพวกเจ้ากลับถ่วงแข้งถ่วงขา ปล่อยเสือเข้าป่าไป เฉินเคอออกแรงมือที่ถือจอกสุราอยู่ แต่ใบหน้ากลับแย้มยิ้มยินดี นี่ถือเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ ลู่หมิงเป็นผู้อาวุโสของตระกูลข้า จะไม่ช่วยเขาได้อย่างไร อีกอย่างวันนี้เราก็ไม่ได้เสียเปรียบ ครั้งนี้ตระกูลจิ่งสูญเสียไปไม่น้อย แล้วยังมีพวกท่านคอยช่วยเหลืออีก อย่างไรเสียวันหน้าตระกูลจิ่ง ก็ต้องตกอยู่ในกำมือของพวกเราอยู่ดี ชายถักเปียผู้นั้นชัดเจนว่าไม่กินชุดนี้ของเขา ไม่กินชุดนี้ หมายถึงไม่ยอมรับหรือไม่เล่นด้วย แทะขาไก่โดยไม่มองเขาแม้แต่น้อย เอ็นข้างขมับเฉินเคอกระตุกขึ้นมาทันใด ในใจรู้สึกโกรธเคือง เจ้าพวกโง่เง่าไร้มารยาทพวกนี้คิดว่าตัวเองวิเศษนักหรือ เห็นที่วันหน้าต้องล้างตระกูลพวกมันหาย หมดทุกคน เมื่อข่มความโกรธลงไปได้ เฉินเคอก็ฝืนยิ้มออกมาทีหนึ่ง ไม่พูดเรื่องไร้สาระแล้ว มาพูดเรื่องสำคัญกันเถอะ ทุกท่านบอกว่ายังมีกองหนุนอีก ไม่ทราบว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แล้วจะมาถึงเมื่อใด คนผู้หนึ่งตอบอย่างเรียบเฉยว่า ผู้นำเฉินโปรดวางใจ มากกว่าที่ท่านคิดไว้แน่ แล้วยังมีมาเรื่อยๆอีกด้วย รับรองว่าท่านต้องยึดตระกูลจิ่งได้ภายในเดือน2 เดือนนี้ เฉินเคอยินดีปรีดาขึ้นมาทันที พูดติดต่อกันว่า เช่นนี้ก็ดีมาก เช่นนี้ก็ดีมาก ทางฝั่งเหยียนเฟิงเกิดกับจิงฝานเอง หลังจากนั้นก็ไปจับลูกกระจอกคนหนึ่งมาถามข่าวคราว แต่ก็รู้เพียงแค่ว่าคนพวกนี้มาถึงเมื่อวาน แล้วยังมีคนทยอยมากันอีกเรื่อยๆ ไม่รู้เลยว่าเป็นผู้ใด และไม่รู้ด้วยว่าผู้นำตระกูลของพวกเขา ไปหากองหนุนพวกนี้มาจากไหน ไม่ว่าได้ข่าวอะไรมาก็ชัดเจนแล้วว่าล้วนเป็นข่าวร้าย คนทั้งสองจึงรีบร้อนกลับไป จิงฝานไปบอกข่าวแก่จิงเว่ยหวา จากนั้นถึงได้กลับไปพักผ่อน ส่วนจิงเว่ยหวานั้นกลับไม่อาจข่มตาหลับได้ทั้งคืน หลังโก่งงอลงไปมากภายในคืนเดียว เอาแต่พูดว่า ภัยร้ายมาเยือนแล้ว ส่วนสถานการณ์ตอนนี้ก็เหมือนกับคำพูดของเขาอย่างยิ่ง เมื่อก่อนซัดตระกูลเฉินเสียจนหน้าอนาถเท่าใด ตอนนี้พวกเขาก็ถูกตระกูลเฉินซัดจนหน้าอนาถเท่านั้น ความเหนือกว่าที่เคยมีตอนนี้กลับไม่มีอีกแล้ว ตระกูลจิ่งแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า ตอนนี้ขยับมาติดกำแพงเมืองแล้ว แต่คนของตระกูลเฉินยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่หยุด หากทำสงครามกันแค่นอกเมืองก็ยังพอไหว แต่หากเข้าไปในเมืองได้เมื่อไรคงยากจะควบคุมแล้ว ชาวบ้านธรรมดาต้องมารับเคราะห์ไปด้วยแน่ จำนวนคนและพละกำลังของตระกูลจิ่งก็ไม่มีมากพอจะไปคุ้มครองพวกเขา หากเป็นนี้ต่อไปต้องมีซากศพเกลื่อนพื้น เลือดนองดั่งแม่น้ำแน่ จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ